วันพฤหัสบดี ตั้งแต่ ต้นปี 2566 มกราคมกุมภามีนาเมษายนนะ พฤหัสบดีนี่ เจออะไรบ้าง คือโดยพื้นฐานของพฤหัสบดีเนี่ยนะ จะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ เคร่งเครียดพอสมควร อยู่กับตำรับตำราวิชาความรู้ อยู่กับแนวคิดหลักการทฤษฎีอะไรของตนเองเยอะคนเกิดพฤหัสบดีนี่มีแนวโน้มสูงนะว่า จะเป็นคนที่ชอบทำอะไรแบบ วางแผน เป็นขั้นเป็นตอน เพราะว่ารู้หลักการเยอะไงพอรู้หลักการเยอะเสร็จ ก็ชอบที่จะวางแผนชีวิตให้มันเป็นไปตามลำดับ ดังนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะหลายต่อหลายครั้งคนเกิดพฤหัสบดี ทำเรื่องเล็กๆเป็นเรื่องใหญ่ ทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากเพราะว่าต้องการความสมบูรณ์แบบ คือ ตัวเองก็เรียนก็รู้ ก็อ่านก็ดูก็ฟัง มาเยอะ พอจะทำอะไรสักนิดนึงอ่ะมันก็เหมือนกับมีรายละเอียดอ่ะ ในเชิงลึกแล้วก็เชิงกว้าง มากกว่าคนทั่วไปดังนั้นก็ อาจจะวางแผนชีวิตนะ ที่ตั้งปณิธานไว้ในช่วงต้นปีอะไรแบบนี้เยอะกว่าชาวบ้านก็หน่อยนึงคนเกิดพฤหัสบดี อาจารย์พูดผิดไม่ได้หน่อยนึงหรอกตั้งไว้เยอะกว่าเยอะๆเลย เยอะกว่ามากๆดังนั้นคน ที่เกิดพฤหัสบดีเองก็อาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยๆกับตัวเองหน่อยนึง คือมันก็เหนื่อยกับอะไรล่ะ เหนื่อยกับสิ่งที่ ตัวเองอ่ะชอบ ที่จะทำอะไรเยอะๆไปเองอะนะ แต่ถามว่าดีไหม มันแน่นอนล่ะมันไม่มีการกระทำใด ที่สูญเปล่าพวกเราโดยหลักแล้วใช่ไหม การที่ตั้งอกตั้งใจที่จะคิดพูดทำอะไรที่มันดีที่มันเนี้ยบที่มันเป็นหลักการมันก็ย่อมมีส่วนดีมากกว่าส่วนเสียเพียงแต่เราก็ต้องดูเรื่องของ ความเหนื่อยความเครียดเป็นช่วงที่พฤหัสบดีนะโดยเฉพาะ4เดือนแรกของปีมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาของ66นะ จะรู้สึกเหนื่อย นอนน้อย นอนน้อยแต่นอนบ้างนะต้องพูดอย่างนี้เพราะว่า จะติดเครียด หลายๆคนเนี่ยนะ ถ้าสมมุติเฉยๆสมมติว่าเครียดเกินไปไม่เคยเป็นไมเกรนมันก็จะเป็นตอนนี้แหละ ถ้าบางคนที่เป็นไมเกรนนะพฤหัสบดีนะมันก็จะอาการขึ้นตอนนี้คำแนะนำของอาจารย์คือคลายเครียด ไม่ใช้เวลาในการคิดอะไรที่มันเข้มข้น ยืดยาวนานเกินไปนักมันทำให้ ระบบของปลายประสาทเช่น ตรงไรผมต้นคอเงี้ยมัน เรียกมันอักเสบขึ้นมาได้คือเป็นยังไงเครียดแล้วก็นอนแบบหลับตื่นๆจะนอนไม่ค่อยต่อเนื่อง ตื่นกลางดึก แล้วก็ตื่นเช้ามืดแล้วก็นอนแล้วก็ง่วงตอนบ่ายแล้วก็นอนแล้วก็ไปตื่นกลางดึก กินกาแฟเป็นว่าเล่นอะไรทำนองนี้จะเกิดขึ้นเยอะ ทีนี้ ในส่วนของ ธุรกิจการงานหรือว่า มันจะไปกระทบส่งผลต่อเรื่องเงินใช่ไหมของพฤหัสบดีในช่วงต้นปี ของ2566เนี่ยมันดูเหมือนกับว่า ต้องมีอุปสรรคขวากหนามที่ต้องต่อสู้นะ เกี่ยวเนื่องกับผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวเนื่องกับเจ้านายข้อหนึ่งละไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ที่จะผ่านไปได้ อย่างถ้าบางคนเป็นพฤหัสบดีในช่วงต้นปี2566เนี่ย มันมีภาระกังวลอะไรบางอย่างที่จะต้อง จัดการให้มันลุล่วงไปแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ จะง่ายมากนัก จึงเป็นไปได้สูงว่าคนเกิดพฤหัสบดี จะรู้สึกว่าตัวเองเจองานเครียดๆหนักๆเหนื่อยๆโชคดีที่ มีบุญเก่ามั้ง มีคนที่คอยพร้อมช่วยเหลืออยู่ แล้วก็ระวังอารมณ์จะหงุดหงิดง่าย กระทบกระทั่งกับคนรอบข้างง่ายมาก คนที่ใกล้ตัวที่สุดอ่ะคนรักแฟนอ่ะเอาใครเกิดพฤหัสบดี ใครมีแฟน โอ้โหเป็นช่วงต้นปีที่ อารมณ์ของพฤหัสบดีเองอ่ะลองสังเกตตัวเองดูเนาะ อารมณ์ไม่ค่อยนิ่ง เพราะอารมณ์ไม่ค่อยนิ่งเนี่ย อะไรกระทบนิดหน่อย ก็จะโกรธง่ายโมโหง่าย แล้วไอ้ความที่รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรก็ถูกไปหมดมัน กำเริบ <laughs> อาจารย์พูดเหมือนเป็น อาการของความเป็นโรคอะไรอย่างหนึ่งคืออาการของการถือดีถือว่าตัวเองถูกต้องไม่ฟังใครมันกำเริบขึ้นมานะ คือถ้ามันมีพอประมาณมีความเป็นตัวของตัวเองก็ดีไง แต่ถ้าหากว่าพฤหัสบดีซึ่งมีทิฏฐิ คือความเห็นว่าเราถูกไม่ฟังใครอ่ะ มันมากอยู่ในอัตราส่วนที่มากเกินไป มันก็อาจจะเป็นภัยต่อตนเอง ขึ้นชื่อว่า คนที่ เป็นน้ำเต็มแก้วคือ ไม่สามารถที่จะเติมหรือรับรู้คำแนะนำหรือความรู้อื่นๆใดได้นั้นน่ะ มันก็ไม่สามารถมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตไง บางทีเรา จะเดินไปข้างหน้า แล้วเรามีข้าวของพลุงพลังในมือ เรายังต้องทิ้งข้าวของอะไรบางอย่างเพื่อเราจะเดินต่อไปได้สะดวกแล้วค่อยไปหยิบจับเอาใหม่ความรู้หรือทัศนคติก็เช่นเดียวกันนะ เราก็ไม่จำเป็นต้องยึดถือมันไว้ตลอดเวลาถูกต้องไหม นะเป็นฝากข้อคิดเอาไว้ว่า ถ้าเรารู้สึกว่าเราดื้อดึงหรือเราไม่เปิดรับอะไร เราก็ลองผ่อนคลายลง ทำใจกลางๆอ่ะพวกเรา ทำใจกลางๆไม่ต้อง คิดว่าอะไรถูกอะไรผิดก็แน่ ดูไปเรื่อยๆ ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่า เวลาที่เราจะพิจารณาดูอะไรอ่ะ ให้เรานึกถึงตอนที่เราดูหนังอ่ะ เราดูหนังแบบคนดูหนัง อย่าไปดูหนังเหมือนคนที่เป็นผู้กำกับว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ต้องสั่งบงการแล้วว่ามันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ คือเราดูแบบเหมือนคนดูหนังเข้าใจใช่ไหมอ๋อมันเป็นเช่นนี้อ๋อดูไปดูไปดูแล้วก็ได้ข้อคิดไป อย่างนี้ก็จะผ่อนคลายขึ้น พระฤหัสบดีถ้าเป็น แฟนกับคนที่เกิด ในวัน อังคารเนี่ย ก็จะผสมผสานกันดีคล้ายๆกับว่า ถ้ามีแฟนอังคารนี่พฤหัสก็จะเป็นช่วงที่รู้สึก คือคนเกิดวันอังคารอ่ะพอมาเป็นแฟนพฤหัสใช่ไหมมันทำให้มีชีวิตชีวาดี แต่ถ้าเกิดว่าพฤหัสบดีเป็นแฟนของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ ช่วงต้นปีหน้านี่รู้สึกว่า เหมือนกับมีความไม่แน่ใจในความรักว่าจะไปต่อได้หรือเปล่า ลังเลใจบางคนบอกลังเลใจมากทำไงอาจารย์ ก็เสริมดวงความรักใช้ลักษณะของชื่อสกุลน่ะ ส่งมาให้อาจารย์ทำยันต์คู่รักมหาเศรษฐีแบบนี้ ก็จะช่วยได้เยอะ ถ้าใครที่เน้นอยากจะเจาะลึกเลยว่าวันเดือนปีเวลาของตัวเองเป็นอย่างนี้เดี๋ยวไปตรวจดวงส่วนตัวนะแต่นี้อาจารย์พูดเป็นการทั่วไปก่อน ถ้าพฤหัสบดีเป็นแฟนกับคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยข้อดีนะข้อดีก่อนนะ จะเป็นช่วงที่คนเกิดวันจันทร์นั้นเขาให้ ข้อคิดให้กำลังใจเป็นที่ปรึกษาได้ดีให้เครดิตเขาสักนิดเราจะเจอว่า มันมีบางแง่มุมหลายๆแง่มุมที่เราเก็บไม่ครบแล้ว คนที่เกิดวันจันทร์ซึ่งอยู่ในฐานะคนรักเราก็เติมเต็มได้ ถ้าเป็น แฟนกับคนเกิดวันศุกร์นะพฤหัสนะ มีโอกาสสูงอาจารย์แนะนำนะ อย่าไปอยู่กันนิ่งกับที่ถ้าเกิดพฤหัสบดีเป็นแฟนคนเกิดวันศุกร์นะช่วงต้นปีหน้า2566เนี่ย พากันไปท่องเที่ยวเดินทางอาจจะหยิบจับอะไรมา ทำเป็นธุรกิจการเงินได้ คือตั้งใจไปเที่ยวเฉยๆแต่กลับมามันได้ไอเดียบางอย่าง ถ้าพฤหัสเป็นแฟนกับวันพุธโดยลักษณะพื้นฐานชะตาแล้ว มักจะเป็นคู่คิด คอยให้คำปรึกษาคอยให้กำลังใจกันดี แต่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งของพฤหัสกับพุธพออยู่ด้วยกันเนี่ย อารมณ์มันไม่ค่อยคงที่จะว่าไปกันทั้งคู่แต่พุธเนี่ยอารมณ์จะขึ้นลงเร็วหน่อย พออารมณ์ดีวันพุธนี่โอ้โหสมองแจ่มใสเป็นที่ปรึกษาหารือกันดีนะ พอพุธอารมณ์เสียพุธวาจาห้ำหั่นกรีดไปในหัวใจ ก็แต่ก็ยังดีกว่าพฤหัสเป็นแฟนกับวันเสาร์ถ้าพฤหัสเป็นแฟนกับวันเสาร์นี่ส่วนมากก็จะบาดหมางกันเยอะ บาดหมางกันบ่อย เรื่องไม่เป็นเรื่องอะไรบ้าง อยู่ด้วยกันก็เหมือนกับ คอยฉุดดึงชักพาอะไรกัน แต่ไม่เป็นไรนะอันนั้นเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆซึ่งแก้ไขได้วิธีการก็คือไปปรับไปแก้ด้วยตัวเองถ้าเอาไม่อยู่ก็ส่งชื่อสกุลมาให้อาจารย์ทำยันต์คู่รักมหาเศรษฐีซึ่งอาจารย์ก็จะพยายามรวบรวมนะคนที่มีความสนใจแล้วก็ทำให้ทันในช่วงของคืนข้ามปีก่อนถ้าใครทำไม่ทันช่วงคืนข้ามปีจะทำในวันไหนก็ได้อาจารย์ก็จะทำให้เจาะจงทีละคู่อยู่แล้วนี่คือยันต์คู่รักมหาเศรษฐีที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ดีไม่มีมือที่3เข้ามาแล้วก็เรียกทรัพย์รับโชคเข้ามาทั้งสองฝั่งกดที่โปรไฟล์จองที่ไลน์ได้เลยนะ